สวัสดีค่ะทุกคนพบกันกับอู่ช่างทันอู่บ้านๆกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้รับเข้าใหม่อีกหนึ่งคันจ้าเป็นรถตู้นะคะ นี่เลยนะคะ สภาพนะคะเข้าอู่มาวันแรกนะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงปิดเทอมนะคะรถตู้ก็จะเข้าเยอะหน่อยนึงเป็นพิเศษนะคะ ลูกค้าสั่งทำสีเดิมนะคะ ก็คือสีขาวเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ลูกค้าน่ารักมากๆเลยนะคะ เป็น FC ของอู่บ้านๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ไว้วางใจให้อู่บ้านๆได้ดูแลรถของลูกค้านะคะ แล้วก็สำหรับรถลูกค้านะคะที่เข้ามาที่อู่นะคะ ช่างของเรานะคะก็พยายามเร่งงานให้กับ ลูกค้านะคะ ใจเย็นๆกันนิดนึงนะคะ นี่เลยนะคะ ก็กำลังเร่งงานนะคะ ทางนู้นก็กำลังปั่นอยู่นะคะ เราก็พยายามที่จะเร่งงานนะคะ ทุกๆคันนะคะ ให้ พร้อมส่งลูกค้านะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งคันนะคะ เราก็กำลังพ่นสีจริงอยู่นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะพาเพื่อนๆนะคะ เข้าไปดูที่ห้องพ่นนะคะ ว่าเราพ่นสีอะไรกันนะคะ แล้วก็จะสวยงามขนาดไหนนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อู่บ้านๆด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนรถคันนี้นะคะ ถ้าเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่นะ